สวัสดีครับ วันนี้ ตั้มน้อยบ่าวหนองคายกับสีผ้ามา เบิงร้าน ปอเฮงโอชาเป็ดย่าง เพิ่นเอาเป็ดย่างมาอยู่
ย้อนกลับไปก็คงนึกถึงการทำงาน
กลางทุ่งนาเลยนะครับ
แสดงหลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะพี่อ้ำอธิชาตินะคะก็สนุกสนานกันไปตามเรื่องตามราวค่ะ
เอาเป็ดย่าง นี่แหละ เพิ่นเอามา ไว้ ในกลางทุ่งนา ตอนนี้เพิ่นก็ ย่างเป็ดก็ ส่วนหนึ่งก็เอาไปขายส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวทยอยขาย ตรงนี้ก็ ยังมีอีกหลายอยู่ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ทีมงานกำลังเฮ็ดความสะอาดเด็กน้อยก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมสิพาเสริม เบิ่งบรรยากาศรอบร้านครับว่า มันสิน่านั่งหรือน่าอยู่ หรือเป็นยังไงนะครับ เริ่มจาก นี่ก็ นี่นะครับ บรรยากาศ ติดถนนแน่หน่อยนึงอยู่ ติดถนน บรรยากาศ ขายลูกชิ้นแซมก็มีครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู ก็เป็นทางเข้าเพิ่น ติดถนนลานจอดรถ มีหลายนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้า นะครับ ยังมีโอโรนซ่า นำนะครับ สไตล์นี่ก็สไตล์ กึ่งโมเดิร์น กับชมทุ่ง ย่างครับมันนี่ เขาการันตีด้วยช่องวันน้ำเลยครับเนี่ย ผมมีกาแฟสด นะครับ เครื่องกาแฟสดมีเห็ดเครื่องกาแฟสด สร้างน้อยก็มี มาได้ข่าวมาด้านหลัง ร้าน ก็คือ ก็จะเป็นสไตล์ชมทุ่ง ทุ่งนา เขียว มีอาหารในป่าน้ำ ป่าก็ มีหลายอยู่ นี่ ป่า ตอนนี้สะพานนี่ยังบ่เสร็จ เดี๋ยวสะพานข้ามไป ทางพุทธ แต่ก็ ย่างอ้อมได้ ย่างอ้อมไปด้านข้าง อ้อมไปด้านข้างพุ้นอ้อมไปพุ้น ออกพ้นออกพุ้น นี่ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งนะครับ ไป ห้องน้ำมีซ้ายกับยิ่ง พายางไปเบิ่ง ทางยางอาจจะลำบากแน่เพราะว่ามันยังบ่เสร็จยังบ่เรียบร้อย ก็ต้องยางอ้อมมาทางนี้ ยางมาทางนี้ บกม่วงก็หลาย ดกม่วง นี่ครับ นี่คือต่อน้ำ บาดาลลงไปน้ำสมเมิด ครับบรรยากาศ พาลงมาเบิ่ง อันนี้ตรงนี้ก็ปรับแต่งพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ ปลูกสักทอง ครับ นี่ครับ บรรยากาศร้านก็อยู่ฝั่งพุ้น แต่ยางมาขามมานี่ได้ เป็นบรรยากาศที่ เป็นตะนั่ง เป็นตะมาเที่ยวกันเด้อครับ มาแล้วครับพิกัดก็อยู่อำเภอสนม อำเภอสนมบ้านทับไทย ห่างจากอบต.สนมอยู่ประมาณสัก200 เมตรครับ อบต.สนมอยู่ทางนู้นนะ หลังคาแดงๆ นะครับ ตอนนี้ผมก็ ปลูกต้นไม้ไว้ นี่ก็มีโอรนสะมา นั่งยัง ต่อไปในเขาก็สีเขียว เขียวมันเขียวมา นี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นต้นไม้ หลายขึ้น เพราะว่าตรงนี้ผมก็จะ พาไปเบิ้ง ผู้ใดสนใจอยากจะมาเบิงอยากจะมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับผมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ บ้านทับไทยนะครับ ปอเฮงโอชาเป็ดย่างเพิ่น ให้บริการตั้งแต่9 โมงฮอด บ่าย 3นะครับ แต่ถ้าเกิดโทรมาสั่งจองไว้ก็ได้ แล้วค่อย อันนี้ก็บักพร้าวถูกบักพร้าวไว้ขอบสระ บรรยากาศมันก็จะ อันนี้แน่ อันนี้ก็ปลูก เชิงเกษตร นะครับ เชิงเกษตร กระปลูกสองฝั่ง ซ้ายกับขวา ซักพยุงยางหน้า แซมด้วยกล้วย ครับ คันแท้ทุกคันแท้กะสิ เฮ็ดเป็น ปลูกต้นไม้ไว้ คันแท้ก็4 เมตรรถเข้าได้สบาย เห็นไหมครับ ปลูกต้นไม้ก็ได้ หลายร้อยต้นอยู่เป็นพัน นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดทาง สิปลูกต้นไม้อีกคือกัน หลายอย่าง นี่ครับ บรรยากาศถ้าเกิดว่าเขามันเขียวปลูกเขาเบิดก็สิงาม เสร็จหนาเขาก็สิลงปอเทืองหรือ ทานตะวันนะครับ ให้มันงาม นะครับ ก็ พอส่ำนี้นะครับผม พาเบิ่งบรรยากาศร้านปอเฮงโอชาเป็ดย่างสาขาสุรินทร์ของเพิ่นนะครับ จากบางบัวทองย้ายมาอยู่นี่ มาเฮ็ดสไตล์ชมทุ่งเอาเป็ดย่าง มาอยู่กลางทุ่งนาให้ชาวบ้านแถวนี้ได้กินเป็ดย่าง ที่แสนอร่อย นะครับ บ่ต้องเข้าไปในเมือง ให้มันปวดหัวเดือดร้อนกับ พวกโควิด มาบ้านเฮาบ้านนอกเฮา ก็ได้กินของแซ่บเพื่อเขาคือกัน ปอเฮงโอชาเป็ดย่างเป็ดย่างเพิ่นนี่ บ่แพ้ เจ้าใหญ่ๆดังๆล่ะครับ ลองมาชิมลองมาชม บรรยากาศวิถี การ เปิดร้านอาหารของเรานะฮะ นี่ครับ มันก็เหลือแต่ขาดสะพานตรงนี้แหละครับ สะพานเชื่อมไปร้าน ก็รอสร้างก่อนแป๊บนึง ก็สิ เสร็จภายใน หน้าฝนนี่แหละครับโอเคสวัสดีครับผมขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ตั้มน้อยบ่าวหนองคาย ขอบคุณครับผม